สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวป้าถอนบ้านกกอก กับเจ็ดคลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับช่วงนี้ ป้าถอนลงคลิป ไม่เยอะเหมือนก่อนครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาป้าถอนได้ลงคลิปเพียงเจ็ดคลิป สำหรับข้อมูลต่างๆยอดวิวของป้าถอน เจ็ดคลิปนี้จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ใส่บาตรเช้าน้ำกันเด้อค่ะ ยอดวิว สองพันแปดร้อยสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยสามสิบสอง ไลค์ คลิปต่อมา ออกสวนมันจ้า ยอดวิว สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ ห้าร้อยห้า ไลค์ คลิปต่อมา คุยกันก่อนนอนจ้า ยอดวิว สามพันแปดร้อยสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ ห้าร้อยแปดสิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา อยู่กับธรรมชาติ ยอดวิว สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยแปด ไลค์ คลิปต่อมา มาชมน้องแสดงกันจ้า ยอดวิว สองพันแปด ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์ คลิปต่อมา มาอยู่บ้านแม่นงเยาว์แล้วค่ะ ยอดวิว ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ไลค์ คลิปต่อมา มากินข้าวบ้านแม่นงเยาว์จ้า ยอดวิว สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ ห้าร้อยแปดสิบหก ไลค์ มาดูสถิติในแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกมีจำนวน สามหมื่นแปดพันสามร้อย คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สิบล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย ห้าพันหก ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คลิป มาดูความแตกต่างครับ จากคลิปก่อน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ข้อมูลวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบสอง จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกมีจำนวน สามหมื่นแปดพันสองร้อย คน และในสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นแปดพันสามร้อย คน ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์จำนวนผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย คน ในส่วนของจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบสอง มีจำนวนผู้เข้าชม สิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่น ครั้ง และในสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นเป็น สิบล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ครั้ง จำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมามีจำนวน สามหมื่น ครั้ง จากการสังเกตจะเห็นได้ว่า จำนวนผู้เข้าชม เมื่อสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่ ยี่สิบสอง ช่วงสัปดาห์นั้นมีจำนวนผู้เข้าชมช่องป้าถอนบ้านกกกอกจำนวน หกหมื่น ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ในสัปดาห์นี้ลดลงเหลือ สามหมื่น ครั้งต่อสัปดาห์ จากสัปดาห์ที่แล้วจนมาถึงสัปดาห์นี้ มีจำนวนผู้เข้าชมลดลง สามหมื่น ครั้ง ก็ลดลงไปกว่าครึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่น่าห่วงครับ เนื่องจากว่าการเข้าชมในช่อง YouTube ก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอด ทั้งนี้เพื่อนๆ เอฟ ซี สายป้าถอน และผู้ชมที่สนใจติดตามรับชมคลิปช่องป้าถอนบ้านกกอก และได้ให้กำลังใจกับป้าถอนมาโดยตลอดนั้น ยังไงแล้วก็ให้กำลังใจกับป้าถอนกันต่อไปครับ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยเพื่อน เอฟ ซี ผู้ชมทุกท่าน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสมันไว้วางใจไม่ได้นะครับ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามรับชม รับฟังข้อมูลสถิติช่องป้าถอนกันในคลิปต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ